Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Sugardew Island กันนะท่านผู้ชมเป็นเกมแนวว่าปลูกผักทำฟาร์มใช้ชีวิตไปกับ สวนของเรานะท่านผู้ชมนะ แล้วก็สามารถที่จะขายของได้ขายอะไรได้นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้ก็เปิดเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC PS4 PS5 Xbox แล้วก็ Nintendo Switch นะท่านผู้ชมนะไปซื้อกันมาได้นะครับ ราคาบน PC เนี่ยราคาประมาณ340 กว่าบาทนะท่านผู้ชมนะหรือว่าจะไปโหลดแบบ demo มาลองก่อนก็ได้นะครับส่วน PS4 PS5 ราคามัน700 กว่าบาทนะแล้วก็ Nintendo นี่ราคามัน700 กว่าบาทเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะมาไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตนะครับท่านผู้ชมเล่นได้เลย มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ นี่เราก็มา new game มันก่อนนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ เลือกนงเลือกหน้าของเราอ๋อเราเลือกได้แต่ผู้หญิงเหรอวะ บ้าเอ้ย ฉันอยากเป็นผู้ชายนะเพื่อนไม่เป็นไรนะครับ ผู้หญิงก็ได้เอาไป คนดูตั้งชื่อก่อนนะครับ สวย BIGCOKE let's go นี่มาแล้วนะครับ นี่มีคัสซีนอะไรให้ดูด้วยนะท่านผู้ชมพวกนี้ปึ๊บ กดดูได้เลยรัวๆครับคนดูไม่มีอะไรมากอันนี้ผมจะกด skip ไปเลยเหมือน มีคอยทูตพวกนี้มาคอยปกปักรักษาเกาะแห่งนี้นะครับ แล้วก็ผู้ถูกทำร้ายนะครับ เลยทำให้แบบว่าต้นเกาะนี้มันป้องกันตัวเองนะครับ เลยทำให้แบบว่ามีเถาวัลย์อะไรขึ้นมากลายเป็นเกาะร้าง เอาแบบสั้นๆย่อๆง่ายๆ โอ้สวัสดี ฉันโอเคนะ ขอบคุณนะ ไป thank you bro yes very well ไปเลยฮะคนดู โอเคออกมาแล้วนะครับ อ๋อเกมนี้เป็นเกมชิวๆนะท่านผู้ชมนะผมแบบบอกเลยนะครับสำหรับใครที่คาดหวังนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้ถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวต้องลองเล่นกันดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ จะพูดลอยๆเลยมันไม่ได้นะฮะ โอเค Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น มา เราทำการแบบรู้จักที่ตรงนี้อะไรอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม ไปเลยครับ อ๋อให้เข้าป่าฝั่งนี้นี่ป่าเป็นป่าลึกลับนะท่านผู้ชมนะต้องระวังให้ดี เย้ แต่เกมผมต้องเพิ่มเสียงขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคนดูเกมเสียงมันเบาเกิน โอเครู้เรื่อง มาเลยครับให้ผมทำอะไร Yes we gonna do โอเค ไปกันต่อ อ๋อกด ESC นะท่านผู้ชมนะช่วงนี้ยังเป็นแบบ cutscene อยู่นะครับ ไปฮะ accept quest ก่อนนะครับ โอเค quest นี่ submit โอเค รู้เรื่องนะครับ ไป ลุยฮะ อ๋อ เลือก quest นะท่านผู้ชมนะ เอานี้แล้วกัน เอ้ย เลือกHarmony Tree นะครับ โอเค accept ไป ขอดูก่อนนะครับมันให้เลือกนะครับ หลายตัวอยู่ accept quest ก่อนเลย ผมเอา quest ให้หมดนะครับนี่ มันล็อกหมดเลยนี่หว่า quest พวกเนี้ย เรา accept quest เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไปกันต่อคุณดู ทีนี้มันให้เราไปไหนวะไปขาย เดี๋ยวให้ไปทางไหนนะ ฝั่งนี้เหรอ โอเค เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ กด E อ๋อ เลือกดูของได้นะ มันเหมือนแนวแบบคล้ายๆกับ Story of Season เลยนะท่านผู้ชมนะ รูปแบบการเล่นนะครับ ซึ่งมันเล่นไม่ยากนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะ เราลองเดินไปตรงนี้ดูก่อนนะครับ นี่มันบอกให้อะไรคุยเหรอ หรือว่าอะไร นี่เชส อ๋อ กดคลิกขวาดูนะครับ เป็นของเรานะ เป็นกล่องเก็บของเรานะท่านผู้ชมอันนี้ เดินมาหาลุงดิ ขายเหรอ เราต้องการขายอะไรเนี่ย ผมขายอันนี้ให้ลุงแล้วกันสักเอ้ย เดี๋ยว ไม่ได้ เดี๋ยวมันบอกว่า ไม่เห็นให้เราได้ทำอะไรเลยอะแต่มันบอกว่า Bunny Island level 1เหรอ โอเค งั้นผมเดินออกไปก่อนนะครับ ผมไม่ซื้ออะไรแล้วกันนะคนดู โอเค เดินออกมาครับ ไหนลุงให้ทำอะไร โอเค คุยกับลุงก่อน ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดเกมแนวนี้นะ ไม่ค่อยได้เล่นนะ ไม่ชิน ไม่รู้มันเล่นยังไงนะ โอเค ไป คุย quest กันไปก่อนนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ กด shift เป็น อ๋อ วิ่งเร็ว โอเค รู้เรื่อง ตั้งชื่อ โอเค บิ๊กโคกฟาร์มแล้วกันนะ ไปกันต่อ นี่มันสอนวิธีการแบบว่า ทำฟาร์มนะท่านผู้ชมนะในรูปแบบต่างๆนะครับ นี่เต็มไปหมดเลย โอเค รู้เรื่อง ไป ไหนให้เราทำอะไร อ๋อ ให้เรา อ๋อเราเก็บตรงนี้ตีตรงนี้ได้โอเคตีหินได้ หินแตกไหมตรงเนี้ย อุ้ยทำไมไม่แตกวะอุ้ยมีค่าพลังงานด้วยนะเราต้องเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวผมเดินดูก่อนนะครับดูพื้นที่เราก่อน นี่ไหนที่เราปลูกที่เราจะทำฟาร์มได้บ้าง โอเค ขวานี่ตัดต้นไม้ได้นะท่านผู้ชมนะ อีกซ้ายเป็นการตัด โอ้โหเหนียวอยู่เหมือนกันนะนี่คนดูกดคลิกซ้ายค้างไว้นะท่านผู้ชม โอเค ดูสิตรงนี้ เนี่ยทุบหินเนี่ยทุบยากเนี่ยแตกยากมากเลยนะถ้าเป็นหินอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้กว่าจะแตก <laughs> โอเค มาดิตรงนี้โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ ต้องเคลียร์พื้นที่การทำการเพาะปลูกนะท่านผู้ชมนะ นี่โอเค เอาไหนตรงนี้ ปึ๊บ control shift เป็นวิ่งเร็วนะท่านผู้ชมนะ ผมต้องดูก่อนนะครับอันนี้เราจะเก็บยังไงเนาะไอ้พวกอย่างนี้ โอเคกดคลิกขวานะครับนี่เล็งไอ้สีฟ้าให้มันโดนนะท่านผู้ชมนะ Very good boy สวย ก็ง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ต้องตัดนะครับต้องใช้อันนี้ตัด ขวานตัด ตื้อตื้อ โบ โบโบ โบโบเอาเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยคนดู เริ่มเหนื่อยแล้วเรากด X เพื่อกินเพิ่มพลังงานนะกินอาหารเพื่อเพิ่มพลังงานได้นะท่านผู้ชมนี้เราก็ต้องทำการปลูกไร่ใช่ไหม ถางไร่ถางสวนใช่ไหมโอเค โอเคกดอ๋อกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง very good โอ้ง่ายๆนะนี่เกมนี้ผมบอกเลยโอ้ โอดี โอดีสวย นี่ได้ละพื้นที่เราพื้นที่การเพาะปลูกของเรานะท่านผู้ชม ว้าว very good boy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทับตะเลิด <laughs> สวย level up ฮะ ทำไรทำสวนให้มันดีๆหน่อยเพื่อน โอ้โอ้โอ้ขุดเกิน เย้ เรียบร้อยฮะยังไงต่อทีนี้ รดน้ำเหรอ นี่เราเตรียมมาผลไอพืชผลทางการเกษตรมาปลูกอยู่นะ นี่กดคลิกซ้ายนะครับเพื่อวางมันลงไป ทำได้ดีมาก นี่แน่ โยนลงไปให้หมดครับแถวนี้บอกเลย ชุบ ตรงไหนต่อชุบ ชุบ ชุบ หมดแล้วคนดูทีนี้ก็หมุนลูกกิ้งได้นะท่านผู้ชมนะ นี่เอาน้ำ มาใส่ก่อน รดน้ำรดน้ำ yeah come on baby นี่แน่สาดไปเลย เด็กสแกนหรือเปล่าถ้าสาดเหมือนเด็กสแกน สวยนี่ เรียบร้อยครับทีนี้ทำอะไรต่อดีวันเรา โอ้โหพื้นที่ปลูกใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มีทะเลเลยไหมตรงนี้ เอ้ยมีของไอ้พวกนี้ให้เก็บได้ด้วยนะเนี่ย แสดงว่าเราต้องทำฟาร์มเยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้เป็นหมู่บ้านเรานะครับท่านผู้ชม เข้ามานอนได้นะนี่โอเค save โอเคไหน save ตรงนี้ นี่ sleep นะครับ sleep เป็นการ save ใช่ไหม go to sleep เลยละกัน ยาฮูนอนไปก่อนคนดูวันนี้ไม่มีอะไรทำเนี่ย นอนให้อิ่มเลยเย้ ตื่นมาแล้วครับ จำในไม่ได้วันไหน save อะผมเกม save ก่อนนะผมต้องดูเกม save ก่อน ต้องกดอะไรเกม save นะคนดูนะ เดี๋ยวคนดู manual ก่อน option เนี่ย save กดอะไรหนอที่นี่ save ผมก็ลืมเลยว่ามัน save ยังไงวะคนดูมันอาจจะ save ไปอยู่แล้วหรือเปล่า อาจจะ save ไปอยู่แล้วนะผมเดินไปข้างนอกก่อน เดินออกมาดูฟาร์มเราต่อนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ เย้ นี่เริ่มโตแล้วโอ้โหย ผมต้องมารดน้ำสักหน่อยนะเนี่ยอย่างเงี้ย รดน้ำต้นไม้แถวนี้ก่อน เอารดผิดอัน น้ำต้นไม้มันไม่ต้องเติมน้ำหรอวะคนดู รดไปก่อนรดไปก่อนแต่ผมต้องไปซื้อพืชพันธุ์มาใส่เพิ่มนะครับแต่อย่างแรกเราต้องถางพื้นที่ไร่เพาะปลูกของเราให้มันแบบว่าโอเคก่อนนะ ชึบ ไหนเอาขอตัดต้นไม้ก่อนนะคนดูนะ ปึ๊บตัดต้นไม้ก่อนหลาการ นี่นี่ นี่โอ้โหเรียบร้อยครับ มันเดินยากอยู่นะคนดูนะ กว่าเพื่อเก็บใบพวกนี้สาบต้นไม้ผมมองไม่เห็นพื้นที่ไร่ผมไงคนดูไง โอ้โห โอ้ยเอาเรื่องอยู่นะต้นนี้ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ หนาจัด หนาจริงยี่ หนามากๆเลยนะนี่คุณดู ปึ๊บ สับก่อนโชโช โช โชโช โชโอ้ย สับยากจัดๆอะคนดู โอเครู้เรื่องทีนี้ผมเคลียร์ได้แล้วตรงนี้ ขอกินอาหารหน่อย แล้วก็เคลียร์หินแถวนี้ก่อนนะครับ ทุบหิน ปองยาฮู easy ไหนดูก่อนคนดูจอบ โชะหนึ่ง โชะสอง โชะสามโอเคสวย หนึ่ง สอง สามเวลได้อยู่แล้วนะคนดูเดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนว่าเรามีพืชพันธุ์เราไปซื้อตรงไหนได้พืชพันธุ์การเกษตรนะน่าจะกลับไปฝั่งนี้นะนี่มาซื้อกับพ่อค้าได้นะพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะ โอเคคุยก่อน ขอซื้อเมล็ดพันธุ์หน่อยลุง โอ้แครอท5นี่30เรามี500นะท่านผู้ชมนะอุ้ยกระเป๋า2,500ว่ะ ผมควรเอาไหนดีเอาวีทไหม คอนก็นั่นนะเอาแครอทก่อนโอ้มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะซื้อสัตว์เลี้ยงซื้อปศุสัตว์ได้นะ อันนี้ละกันเมล็ดวีท โอเค50เอามาลุงมาผมจะไปปลูกต่อแล้ว สวยลงได้5อันก็5อันนะครับท่านผู้ชมนะเรามาขายหงขายหินพวกนี้ได้นะท่านผู้ชม เย้เฮ้บวย มา ปึ๊บ ลงก่อนเลยเมล็ดเรา ลงให้เต็มแปลงครับสวย1อัน 2 3 4 5โอ้ยหมดแล้วนี่บ่าลืมดูเลย โอเค รดน้ำดำหัวซะหน่อย กูดบอย เรียบร้อยฮะ ก็ตึงก็เอาโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกมSugardew Island นะท่านผู้ชมนะเกมปลูกผักนะครับทำฟงทำฟางเลี้ยงสัตว์นะท่านผู้ชมนะใน เกาะแห่งพูดนะท่านผู้ชมไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โคกอตก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า